วันนี้ผมมากับคุณประดิษฐ์นี่แหละครับ เจ้าของโรงสีพงนิยม มาอธิบายเรื่องตู้อบความร้อนต่ำรุ่นใหม่ เป็นถังกลมนะครับ จากโรงงาน คุณอดิศรนะครับ แล้ววันนี้เรามาทดสอบ ได้มา2 วันแล้ววันนี้จะมาอธิบายฟังว่าการทำงานเป็นอย่างไรบ้าง ครับลองฟังคุณประดิษฐ์ดูนะครับ ครับลองคุยเรื่อง
ครับ ครับเดี๋ยวผมจะอธิบาย ขั้นต้นนะครับในการใช้งานของเครื่องอบลดความชื้นเนี่ยครับ
กระเพาะก่อน
กระเพาะขั้นแรกเราต้องสตาร์ทที่กระเพาะก่อนนะครับ ข้างในจะมีเบรกเกอร์ก่อนตอนแรกเราเปิดเบรกเกอร์ขึ้น
ยกเบรกเกอร์ขึ้นก่อน
ยกเบรกเกอร์ขึ้นก่อนแล้วเราก็สตาร์ทที่กระเพาะตุ่มนี้ พอ
ตอนนี้ข้าวมันขึ้นไปเรื่อยๆ
เข้าขึ้นไปเรื่อยเราเอาข้าวใส่ถังโน้นนะครับ
พอข้าวใส่ถังนี้นะ
ครับพอข้าวเต็มเราก็เปิดพัดลม
พัดลมพัดลม
ทำงานปั๊บเราก็เปิดเตา ตัวที่หนึ่ง
เอาไป
อุณหภูมิขึ้นเตาตัวที่สอง ผมตั้งไว้75อันนี้ตัวควบคุมอุณหภูมิในตู้นะครับ
ตัวนี้ตัวที่ห้องอบข้าว
ครับในห้องอบข้าว
ซึ่งเราตั้งไม่เกิน50
ครับผมตั้งไว้45ผมกลัวข้าวมันป่น ผมใส่กข43เข้าไว้
นี่ข้าวในนี้เป็นข้าว
ครับกข 43ครับ
กข 43
ผมก็เลยใช้แค่45 องศา
แล้วนี่มันจะอบลดไปชั่วโมงละจุดอย่างนั้นใช่ไหม
ครับนี่ใส่ไปเบื้องต้นก็น่าจะประมาณลองบวกลบคูณหารแล้วน่าจะประมาณ1จุดต่อ1ชั่วโมง
แล้วใช้แก๊สเนี่ยมันไม่เปลืองมากนะ
ใช้แก๊ส ไม่เปลืองมากใช้2ถังคู่ครับมันก็ผัดกันทำงานนะครับ
อ๋อนี่ครับกำลังจุดอยู่นะดู
ครับ ผัดกันทำงาน
ครับ
ครับ พอตัวนี้ต่ำกว่า75ก็ทำงานพอเกิน75นี่ขึ้นไป80กว่าก็หยุด
สตาร์ท หยุดตัวนี้จะดับ
ครับ
แต่ตัวนี้จะติดอยู่เนี่ย
ติดอยู่ตัวหนึ่งครับ
พอตัวนี้ขึ้น80ก็จะหยุด
หยุ
ตัวนี้ต่ำก็จะติด
ดครับ
อย่างนี้ความร้อนก็ไม่เสีย หาย
ใช่ครับ
แล้วคิดว่า ตัวเนี้ย
ครับ
อบข้าวแล้วนี่คุณภาพข้าวดีกว่าตู้ใหญ่ๆไหม
น่าจะดีกว่าเพราะอุณหภูมิใช้45องศา สูงกว่าแดดนิดเดียวครับ
อ๋อ ครับครับแล้วก็ หมุนเวียนข้าวไม่มากนักเนี่ยมันทั่วทุกเม็ด แล้วก็เวลาเรา เห็นว่าเวลาจะออกเนี่ยหลังจากจบแล้วเนี่ย เราจะเปิดฟรีรอบหนึ่งใช่ไหม
ครับ
เปิดฟรีเพื่อ
เราปิดเตาหมดเปิดแต่พัดลม
อ๋อคือปิดความร้อน
ครับ
เปิดพัดลมตัวเปล่า
ครับ
เพื่อให้ข้าวมันคลายเครียด
ใช่
แล้วเราก็ไปปล่อยลง
ครับ เราก็ปล่อยให้อุณหภูมิพวกนี้เท่ากับอุณหภูมิห้องซะก่อน แล้วค่อยเอาเข้า
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
ประมาณ 37
คืออ๋อถ้าอุณหภูมินี้นะ
ครับ
เท่ากับบรรยากาศ
ครับ
แล้วก็ปล่อยออกมาได้ โอเคครับครับขอบคุณมาก
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ ครับวันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ พี่ประดิษฐ์ โรงสีพงนิยมที่ลาดยาวนะครับ เรื่อง ตู้อบความร้อนต่ำ ซึ่งได้ติดตั้งที่เนี่ยและได้ทดสอบมาหลายครั้งแล้ว ตอนนี้ก็อยากจะนำเสนอว่า ตู้อบความร้อนต่ำเนี่ยสำหรับเกษตรกรยุคใหม่นะครับ เพราะว่าต่อไปเนี่ย ข้าวต้องอบแล้วครับตากไม่ได้เพราะโรงสีไม่ยอมรับ นะคราวนี้ก็ถามนิดนึงครับหลังจากใช้มาแล้วเนี่ย ก่อนนี้ผมจำได้มีอยู่ 2-3 ตู้ใช่ไหมตอนนี้เจ้าของเขาก็มีคนเอาไปใช้ ก็เลยขอตู้ใหม่มาทดสอบ ครับลองเล่าให้ฟังได้ว่า มันทำงานยังไงบ้างครับ
การทำงานก็ เป็นตู้อบความร้อนต่ำนะครับ เอาข้าวเปลือกใส่เข้าไปหมุนเวียนอยู่ประมาณ 6-8 ชั่วโมงก็จะช้าหน่อย
ต้องพูดอย่างนี้ พูดเข้ม
ช้าหน่อยช้ากว่าตากหน่อยนะครับตากก็ประมาณไม่เกิน6 ชั่วโมงก็แห้งแล้วแต่มันปนไอ้ตัวนี้แห้งช้ากว่าตาก
เพื่อตากนั้นมันป่นหมด
ใช่ปนหมดจะได้ข้าวต้นน้อย ไอ้ตัวนี้น่าจะ หมูไม่ชอบอะครับ <laughs>
ทำไมผมไม่ชอบเพราะปลายมันน้อย
ปลายน้อยครับปลายน้อยท่อนน้อยข้าวต้นเยอะ
อ่า อ่า
ตัวนี้ดีสำหรับ ข้าวเม็ดยาวข้าว43ข้าวที่เราเอาไว้บริโภคเองนะครับ ดีจะได้ข้าวต้นเยอะได้ข้าวปลายน้อย ข้าวเลี้ยงหมูน้อย
แล้วการทำงานนี่เป็นอัตโนมัติ
นะครับ ครับเป็น automatic
เอาข้าวเปลือกใส่แล้วก็กระเพาะตักยังไงนะ
ครับ ครับกระเพาะตักเอาข้าวเปลือกสดใส่เข้าไปในกระเพาะพอเต็มถังเราก็เปิดพัดลมเป่าดูดความร้อน
อ่า
จากหัวแก๊ส
อ๋อครับครับ
หัวแก๊สมี 2หัวหัว1หัว2แล้วอุณหภูมิภายในเราก็ตั้งไว้ต่ำๆหน่อย
คือแก๊สที่
ครับ
ตัวนี้ระบบอินฟราเรดใช่ไหม
ใช่แก๊สอินฟราเรดประหยัดแก๊ส
ประหยัดแก๊สแล้วก็เราตั้งความร้อนที่ห้องเผาเนี่ย80
ครับ
75หรือ 80
ครับที่ห้องเผาผมใช้75พอครับ
75และที่ห้องอบในข้าวเปลือกนั่น
ในห้องข้าวเปลือก45องศา
โอ้อย่างนี้ก็เราร้อนกว่าพระอาทิตย์นิดเดียวเนี่ย
ครับร้อนกว่าแดดนิดเดียวแดดก็ประมาณ42 43ครับ
แล้วข้าวมันยิ่งหมุน ชั่วโมงละ1 จุด
ครับ
ถ้าข้าว
เฉลี่ยแล้วประมาณ1จุดต่อ1ชั่วโมงครับ
28 ถึง 15
ครับ
เขาอบ14หรือ15เนี่ย
เอา13
13
ครับ 13.5 ใช่ครับ
ก็15 ชั่วโมง ก็อย่างนี้นะข้าวเอี่ยมเลย
ครับเยี่ยม
แล้วเวลาสีผมเคยเห็นเขากล้องเนี่ย
ครับ
ผิวสวยมากเลย
ใช่เราไม่ต้องอบต่อเนื่องก็ได้พอวันนี้อบไปถึงเลิกงานเราก็หยุดพรุ่งนี้อบต่อก็ได้
เอาได้ด้วยเหรอ
ได้ครับ
ไม่เหมือนตู้ใหญ่นะ
ไม่เหมือนไอ้นั้นต้องเอาให้เสร็จไปเลย <laughs> ครับค่าสตาร์ทค่าไฟแพงครับตัวนี้
เพราะว่ามัน อ๋อ เพิ่งรู้เนี่ยบอกว่า
มอเตอร์มันเล็กแค่ตัวละแรง
อบกลางคืน 3-4 ทุ่มเลิกก็ได้พรุ่งนี้ต่อ
ครับ เราไม่มีคนงานอบ5 โมงเย็นพรุ่งนี้2 โมงเช้าเริ่มต่อก็ได้ ครับ
อ๋อโอเค
ตัวนี้สะดวกครับ
แล้วนี่ประจุ5 ตันใช่ไหม
5 ตันบวกลบนิดหน่อย
ช่วงนี้นะ
ครับ
รัฐ
ครับ
บาลของเราเนี่ยท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ครับ
เขามีนโยบายส่งเสริมเกษตร เห็นมีงบมาตามชุมชนหมู่ ชุมชนละ3 ล้าน5 ล้านแล้วแต่ ถ้านาแปลงใหญ่ก็3 ล้าน
ใช่
ถ้าชุมชนวิสาหกิจก็5 ล้าน นั่นแหละครับตัวนี้แหละครับ ชาวนาทุกคนเนี่ยและวิสาหกิจเขาบอกแล้วว่าเขาจะมาใช้ตู้อบนี้แล้วจะ การเทลานก็เทไปไม่ว่ากันเอาไว้เตรียมข้าวได้ ครับขอบคุณมากครับ ครับวันหลังมาสัมภาษณ์ใหม่นะครับสวัสดีครับ